สิถากดินเอาพี่น้อง มันสั้นวางนี่ ถากดินใส่ลอบกุ้ง ถากดินลง ถากดินถากดิน ใส่หลอกก็บ่ธรรมดาได้พี่น้องเลย ใส่ลอบกุ้ง งาม เสือกมันอยู่พี่ ไม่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  ไม่สังไพ่พอคำเพชรตัด แล้วก็จะเอามาเสียบเสือกมันนี่แหละพี่น้อง พอยังแหล่ดังขนาดเลยวันนี้เนาะ พอยังแหล่วะ โอ้ย มาไกลๆมาไกลๆพ่อคำเพชร พ่อคำเพชรสิทาย ทายพ่อยังแหล่ก็มานขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จักปลาตองบ่จักปลา ลูกมูล พอก็เพชรนี่ก็มุ่มหม้อหม้อน้ำใสกรอบนี่เลยเย็น
เฮ็ดหยังก็ได้คือเมื่อคือขาดคือผู้เฒ่าได้เมียสาวแท้
ว้ายคือคักแม่นี่ดีเลย เบิ่งล่ะ ใส่ลอบกุ้ง ขุดดินขุดตะฟังใส่ลอบกุ้ง
โอ้แป้นมันให้มันเข่าหลาย
เออ ให้มันเขาหลายๆตะฟังมันสั้น มันใส่บ่ได้
ๆที่ลงไปพ่อมันเข่าหลาย พูดสั้นๆลงเนี่ย
ให้มันเป็นตาด
ว่าเป็นเหตุอย่าง
เป็นตาด เอาแต่มันมันมันใส่แล้วมันมันเงียง เฮ็ดไปสั่นละ
ได้ได้ได้ป้ายังแม่ก็ได้ฮะ
โอ้ยกับปลาเข่งปลาหูแต้มแล้วเว้ย
โอ้ เพิ่งความมุนแตกเพื่อแต่ปะยอมกับปะยางหน่อยมันก็คนละกาแล้ว
เอ้ยคนละอย่างแหละ
คนละยี่ห้อเลย
ปลาเข่งก็มี ปลาตูนก็มี ไปได้น้ำนี่ขึ้นไว้หรือขึ้นสามูว่า
จักแล้วข่อยบ่ได้มามื้อเช้านี้เนาะ
ขึ้นบ่ไหวเป็นไดดอกเนาะ
ว่าจังไดบ่
สูงสุดก็สิศอกหนึ่ง
เจ้ามามื้อเช้าข่อยมาตอนบ่าย
มาอยู่เบิดมือมือนี่หันคอยหัน สี่เทื่อละมานี่ ธรรมดาได้ หลายแล้วเว้ยใส่ตู้เย็นไว้ ปลากดปลาตุนแหล้วใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ว่าท่านได้ขาย ฮะ อื่นพุ่นแหล้วขายให้คุณครู่พุ่นนะ ปลาครึ่งปลาหูแตกราคาเดียวกันตัวนอ ถามแล้วเว้ย ตีแหลกแหกมานมาท่านได้ปลาพ่อ นี่อยู่ <coughs> เออ เพิ่นบ่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน เอ๊ะเอาปลาให้เพิ่นโหลดแล้วขอผลยาง ว่าแล้วเว้ย เอาปลาให้เพื่อนโหลดแล้ว อยากเอาพญาเขาเพชรทัน เฮ้ยเว้ยเนี่ยนะบ่เฮ้ย บ่ ดีคือกัน เออนะเว้ย เออนะ ไม่ได้อยู่แล้วเว้ย ฮะ นี่สภาพเปลี่ยนแปลงแล้วเว้ย เออ คือแล้วเว้ย เขาบ่ถือกหลายคือทิศแสงได้กุ้งข่อยฮะ ทิศแสงดังขนาดกุ้งก็ได้ ถ้าถือกหลายตัวทางพญาเหล่ที่เขาบ่เห็นไหน ไปใส่บุญบ่ทันมาอยู่นี่ ฮะ พญาทิศแสงอะไร โอ้ยเว้ย เฮาเราเฮ็ดงงๆเท่าๆบ่ทันได้ไปใส่มาใส่เรางูเราเมื่อล่ะ อะพอละ ไอ้น้ำ
เบิ่งพ่อใหญ่เรา ดึงหลอกขึ้น มาลุ่นมาลุ่นมานบ่
ไปทางการหนาก็มี
เป็นยังเป็นยังติ
จักแม่นยังเป็นยังบาด แม่นใหม่จักแม่นค้อนจักแม่นยังเอาโลด เอาขึ้นมาเพื่อแล้วพอเครื่องทางแดงๆขึ้นมาโลด
บ่ถือดอกอยู่นี่มันย่านพันโล่งเด้พันโล่งจาดมันอยู่เบิด
ว่าถ้ามันบ่มากินเบ็ดเขามันเขาหลอกพญาพญาแหล่กันคักใด
แม่นบ่
เออปลาเครื่องตัวนี้หั่น
สงสัยมันย่านเพิ่นอยู่เบิดมื้ออยู่บ่จักหุ่น
จักแล้วเราดึงขึ้นแล้วก็สิได้เป็นตัวมังไงบ่จักแล้ว
จังแล้วเว้ย
มันต้องผูกไว้ใช้แล้วพอเครื่อง
ในเรือเฮาละ
โอ้
เฮาบ่ได้ผูกดอกเฮาเอาเมื่อเด้
มาหลุนพ่อใหญ่แหล่พี่น้อง
เออกะสิยามซะก่อนจังสิเมื่อ
อุ้ยกำลังงางขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ
เป็นไดเป็นยังไงเป็นไดฮัน
โอ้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 
อ่า อ่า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 
ปึ๊บนั่นไปยังล่ะ
ก็มีอีกฮัน
หันดินแดบแดบอยู่ค่ะ
เอาขนาดเลย
สองครับ มีสองหลังบ่บาน
เออใส่หินแหละพี่น้องสิแล้วละใส่ก้อนหินเต็งเต็งปากเต็งข้างมันไว้ หลอบก็ได้ ให้กุ้งมา
โอ้ยให้มันจับหมดนะ
เอ๊ะจะได้ก็เห็ดนะให้มันในมันยังให้มันสื่อเรือพี่นานี่นะ
ยังว่าจะบอกเขาสื่อเรื่องสื่อแป้บอกเขาไปอิสราเอล
มันหลายๆคนใส่เบ็ดใส่หม่องนี่
บ่ได้เจ้าออกดีเขาแบบบ่ได้ทางเลยปีนทางมาทันเลย อย่ามันของเฮา
เออเฮาก็ใส่เวลาทางเล็กๆน้อยๆ
ถ้าเฮามันจังเข้าส่วน
เออ แน่เลยเว้ย ตบก่อนย่ายเอาอันหินมาก่อนเฮา
ใช้ปลาคือ
ใส่พญเลียนก่อน
โอ้คนใด
โจ้ปลาน้ำไหนเว้ย ก็เครื่องหน่อยพี่น้องเอ้ย สมเด็จเบอร์สิบเจ็ดนั่นเนาะ
มาเบิ่งปลาเบ็ดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเบ็ดเพิ่นปลาโช ปลาคึก
เสือมันนั่น เที่ยงขึ้นอีก เดี๋ยวจะไล่ลงอีกบ่หัน
ว่าแล้วเปลี่ยนเสือกใหม่หมด
เออไปเสือกเอา ทำนั่นว่า หอยเท้าบ่ถึงมัน น้ำ
มันบ่เป็นตะมันบ่เป็นตะมุด
บ่ได้หมดดอกคันมันน้ำขึ้นก็ก็สิปลดให้ แต่ตอนนี้เท้าขึ้นมันสั่นเท่านั้น พอข่อยย้าบ่ไปเราก็กลับเข้ามาแล้วข่อย สิมาเอาปอมันขึ้นเทิงเปียมันเอาบ่ได้
มันเป็นจังไดมันไกล
มันไกลเรือมันอยู่ห่างเรือ ก็เลยเท้าขึ้นไป มันยังบ่ทันเก่งไว้ได้ตัว
แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วบ่เดียวนี่
เอาละพี่น้องเอ้ย ลำนี้ละ
บ่เพิ่งก็เห็นแล้ว
หลุนพ่อใหญ่เพิ่นอีก
ถือเบ็ดเพิ่นก่อนเลยมันก็เลยบ่ถือแล้วของเจ้า
มันถือเบ็ดข่อยยังวะ ภาษามันกระเซ็ด
ลองเอาขึ้น
เอ
เจ้าละฮะ
อ
มันสิไปใส่
ลองเอาขึ้นมาอีกแล้ว เบิ่งปลาเบ็ดแล้วมาเบิ่งปลาหลอบอีกครับบาดนี้
อู้เอาพอยังแหละเอาห้าวมันขึ้น
แข็ง
ห้าวมันขึ้น
เออจังได๋รอบนี้เลยจังเห็นรอบได้
ห้าวขึ้น
คนเจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บแข้งเจ็บขานี่ใส่รอบบ่ได้
บ่ได้แล้วเว้ยใส่บ่ได้ได้ สำคัญคือตัวเอวเด้อนะเฮ้ยเนาะ
แอว
ดึงบ่เป็นก็เลือดสิลมอีกตีเจ้า
เป็นก็เลือดลง
โอ้มันยังป้ายะหั่น
แม่ปลายังอ่ะ
โอ้
ว้าว
ฟูฟู
อู้ปลายังอ่ะ
โอ้
ฟู
โอ้คือหลายโตแถวบ้าน
อุ้นสองตัว
สองสามโตหุ่นพี่น้องเอ้ย
ปลาหยังล่ะตัวบักใหญ่หั่น
สาม
ไปอีเก่งไปมูน
โอ้เก่งตัวใหญ่แท้พูน่ะ
อีเก่งจนแดงเว้ยมันตัวใหญ่หลาย
เออเริ่มเสือว่ามันพระแอมแปด
ขนาด
เสือนอนกิน
เสือนอนกิน เสือนอนกินทำงานขนาดได้ออกฤทธิ์ขนาดเสือนอนกินสองมือมันนี่ โหด เสือนอนกินพะเนี่ยแหละ
ล่าง
บ่ได้ใส่หยัง
บ่ได้เฮ็ดอีหยังบ่ได้เสียบเหยื่อกุ้งเหยื่อใส่เดือนอีหยัง
เอาดึง
เออบ่ได้โซ
ดึงเอาดึงเอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่คือ
แล้วบ่ได้โซได้โซน้ำเมียงอย่าง
ที่ชีวิต การหาอยู่หากิน
เอาให้ผมมาเบิ่งให้เบิ่งผมก็เอาให้พี่น้องเบิ่งต่ออีก
บ้านพ่อคำเพชรพี่น้อง
เบิ่งน้ำกันเบิ่งเบิ่งเบิ่งไกล
นำมาเบิง วิธีการหาอยู่หากินแล้วก็ถ่ายลงช่องให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำ ครับผม มื้อนี้พ่อคำเพชรก็สิยามเปียกอยู่ได้รอบหนึ่งจังสิขึ้นเมื่อ
ก่อนจังเบิ่ง ไปเก่งใหญ่โซ่ให้ผมเบิ่งให้ด้วยครับไปเก่งใหญ่เด้อ
ยามอีกรอบหนึ่งก่อนจังสิขึ้นเมื่อพี่น้อง
ตัวนี้ก่อนเนาะ
โอ้
พุดา
ยปลาปูนนะคะ
ฮุลาฮุลา
หัวครับ
ปะนาง
ปลานางโอ้ย
ปลานางปลาถุงยังหน่อยเพิ่นเอิ้นปลานางอีนางอีนางเพิ่นว่ากันใหญ่มากก็เอิ้นซาง
อ่า ปะนาง โอ้ยสามโตพุ่นที่หัน
สามตัวตัวนี้คือหักเอียงลูกมูลบ่
สามตัว
หักมัน
เออปลาดุกมูนแล้วก็ได้
โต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 
ถ้างัวลูกมูลแล้วกับ
ครบเลยเนาะ
นาง
ขนาดเลย
ใหญ่ครับ ตัวนี้ดุกมูลลูกมูล
โอ้ ยดุกมูน
ลูกมูล
โอ้ขนาดผมครับ
<laughs> โซ่ขนาดเลยพ่อใหญ่แหล่พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งเพิ่น เอาปลาดอกผมนี่ จังเบิ่งของผมน้ำลังครับของผมนี่สิร้ายกว่าเพิ่นอยู่ประจัก
ได้ก็ เพียกอีกแล้วฮะ ไปเก่ง
ฮะพี่น้องเอ้ยฮะ
อ๋อเพิ่นเอาตกใหญ่ขึ้นมาในบ้าน
ไว้อีกตัวนี้ปลาเก็ต ปลานางเก้งปลานางเก้ง
เก็ตก็ได้
สองมือยกบาทมันธรรม
ครบเลย
<laughs> ตบเลยพี่น้องอ่ะอ่ะให้มาลุ้นอีกหลัง
ดาเลยครับ สองมือยก
ปลา
เหลือจากหลังแล้วลูกพี่เหลือจากหลังล่ะ เอาเหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้องมาลุ้น
เด็ด
อันนั้นเต้นดวงมาฮะจะแหลมาย่อขึ้นหัวเลือแต่เสือกบอกโอ้
ขาดบ่
ขาดไปโหลดบาทเดียวเต้นบาทเดียวเท่านั้นไหน
คมเถอะเนาะ
เต้นดองลงขังเลือดเอ้าหอยตายอยู่หันตัว
เอาหนาเว้ย
เอาหัวมึงขึ้นดอกวะ
เออ
จำ วัดมาแล้วบดหัว
ของมาเลยจักโลโอ้ว่าสอง
ประมาณสองโลนี่แหละปลาดู
เอาเห็ดสมนี่ไปเนาะ เอาพี่น้องพี่น้องมาลุ่นมาลุ่นมาลุ่นป้าพญมาลุ่นมาลุ่นพญแลดึงหลอก
ตรงนี้ที่ของ ตรงนี้ที่ปลาข่อย ธรรมดาบ่ข่อยได้หลายกว่าเจ้า
ยางมาเฮ้ยยางมาสิ ตอบยางมาสิ
เอาพี่น้องขึ้นมาอีกแล้วเด้อครับขึ้นมาอีกแล
มาแล้วมาแล้ว
้ว ปักบ่มีเหงื่อขึ้นมาอีกแล้ว
เอาละนั่งนั่นแหละเอามาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น
เครื่องมือหาปลาแบบบ่ได้ใส่เหงื่อแต่ว่าหากได้ปลาครับ
ห้าวขึ้นพญแลห้าวขึ้นปลาตองหรือปลาครึ่งล่ะปลาตองหรือปลาครึ่ง
ตึ๊ด
โอ้ล้างนี่กระถือ
ปลาอีหยังอีปลา
ยังหลายโต
แล้วพี่น้อง
ตองปลาตอง
ครับบาทนี้ ปลาตองกับปลานั่น
อุ้ยปลาตองกับปลาหยัง
ปลาตองก็มี
จักโตละหัน
ปลาตองหน่อยพอดีหลาบเลย
สี่โตว่าซั่น
สี่โต
เฮ้ยแลมานี่แหละพี่น้องเอ
ปลาตองตัวห้นึ่งแม่นบ่
ย เออ
ปลาตองตัวหนึ่ง สรุปแล้วได้ปลาตองสองตัวแล้วมื้อนี้
ตัวใหญ่ไปได้เด็กตัวน่ะ
ครับ ซ้ำกันนี่ล่ะพ่อลูก
อ๋อบ่ใหญ่เนาะ
อื มได้ปลาตองสองตัวแล้วมื้อนี้เพิ่น
อ่า อ่ะ
โอ้ยปีหน้านี่บ่ได้ดอกสิเฮ็ดหลอบมาดอกแนว
พี่น้องเอา คลิปนี้พอคำเพชร
จังบ่ยากหาเหงื่อ
ยามเบ็ดก่อนยามเบ็ดก่อนพี่น้องยามเจียก่อนจังสิขึ้นเมื่อตัวตัวยามแล้วเว้ย
แล้วแล้วเด้บ่แล้วก็เศร้าข่อย
ยามก่อนเสียบเมื่อเหงื่อก็ว่าท่านได้เสียบเหงื่อแล้วหัน
เพราะว่า